<laughs> เอาความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมกหมักอะหนกหนักเขาจับเขาจี ตกใจละตื่นมาสินี่ดังๆ เป็นแค่ความฝันเหรอ ดูสิเขาไม่ยอมให้เล่นต่อเขาไม่ยอมให้ร้องต่อ เขาบอกพอแล้ว นักดนตรีจะให้ออกไหมเนี่ยจะให้นักดนตรีออกไหม เขาบอกพอแล้ว เรามา ร้องเพลงช้าๆกันสักเพลงผ่อนคลายกันหน่อยดีไหม ในระหว่างนี้คนที่อยู่ในมุ้งอยู่ในอะไรก็ได้หลับสบาย คือทาเกรงใจไงคะเพราะว่าถ้าหากว่าจะทำให้หลายๆคนเหนื่อยเนี่ย มันเป็นบาปยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ เอาไม่บาปใช่ไหมเป็นบุญใช่ไหมคะได้ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเหนื่อยต่อ เอาไปไหนแล้วคนจะช่วยสู้เข้าไปลงไปหมดแล้วเหรอ ถ้าจะขอเพราะเพลงนี้ให้นะคะ เพลงที่ชื่อว่าจูบแล้วลาถ้าชอบมาก ลมจูบลูบไหลข้าวรวง จนเม็ดข้าวรวง ทำเอาสวงเราเสียว เมื่อถึงวันฉันอยู่ คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว แล้วขอ จูบที่ ขอจูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่า เขา จะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบเกลียวเกลียว สิ่งเหนียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ารักเรา เท่าฟ้า มองจา นกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไปเลย มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบ แล้วลาไปเลย ลาแค่คืนนี้ แต่ใจเราอยู่ด้วยกันทุกวัน ถ้าขอขอบพระคุณแทนพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ อยู่ที่บ้านเขาฝากมาว่า ฝากบอกพี่น้องที่เสียสละอันยิ่งใหญ่ เป็นความเสียสละที่มากมายมหาศาลเหลือเกิน กับการที่ปกบ้านป้องเมืองตรงนี้ ซึ่งเขาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ แต่เขาก็ฝากคำขอบพระคุณและทาก็ขอขอบพระคุณแทน เขาเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องของเราของมวลมหาประชาชน ที่มีหัวใจอันบริสุทธิ์ ที่มีความจงรักภักดี ในสถาบันพระมหากษัตริย์มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกๆคน ขอบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่าน และขอให้พวกเรานั้นจงมีชัยชนะมีชัยชนะและมีชัยชนะในเร็ววันนี้ขอให้ทุกคนสำเร็จค่ะวันนี้ตัวเองคงต้องลาไปก่อนขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ